สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับพามาเบิ่งนะครับนาโคกนะครับนานะครับแปลงนี้นะครับเจ็ดไร่นะครับผม นาโคกนะครับโอ้ยาวหัวทั้งปุ่นนะครับประมาณทั้งนี้ก็ หนึ่งสองสามสี่แปลงนะครับยาวไปทั้งนี้สี่แปลงนะครับ ทั้งนี้สองแปลงนะครับสองแถวนะครับงานนี้แล้วก็งานข้างหน้านั่นนะครับผม เบิ่งสภาพนาด้วยครับผมนี่นาเจ็ดไร่นะครับ ว่าสีโครงการนะครับว่าสิเอารถเกี่ยวมาลงนะครับผมสิคุ้มบ่น้อนี่ผมว่าอยู่นี่ สิพาพี่น้องนะครับยางเบิงจะข้าวนะครับว่า คิดเห็นเป็นประการใดครับผมมันสิพอ เอามาลงแล้วมันสิพอคุ้มค่ารถไถรถเกี่ยวบ่ โอ้พี่น้องเมืองห้อยหนู ห้อยหนูนะครับนี่กำลัง ขุดรูนะครับ นะครับให้เบิง พิจารณาซอยนะครับผมผมกับวัยรุ่นนะครับหัดทำนาปีแรกนะครับกำลัง เฮ็ดนานะครับเนาะ ก็ยังบ่เข้าใจนาสมใดนะครับ นาแปลงนี้นะครับพ่อตาเพิ่นแบ่งให้นะครับก็เป็นนาโคกครับ วัยรุ่นนะครับหัดทำนานะครับก็เลย ออกมาเป็นสภาพแบบที่เห็นนี่นะครับ อยากจะถามพี่น้องนะครับว่าคันเอารถเกี่ยวมาลงนี่มัน สิพ่อได้ค่าข้าวปลูกขึ้นบ่ครับนี่ผม เลยพาพี่น้องมา ส่องเบิงทายเบิงนะครับ ส่วนมากผมก็ว่ามีแต่หญ้าแหละครับนี่ โอ้ผมก็อุกอังจากสิเฮ็ดจังไดนะครับผู้เฒ่าเพิ่นก็ ถามมาบีบมาคือกันว่าเฮ็ดนาคือเฮ็ดจังไดมัน บ่ได้อยู่ได้กินนะครับเบิ่งไปเบิ่งแปลงล่างนะครับเนาะ พายางเบิ่งอีกแปลงหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ สิคุ้มค่าอยู่บ่ แฟนผมว่าเพิ่นก็บอกว่าเอารถเกี่ยวมาเกี่ยวรถสิไปเล็มมือเล็มหยังให้มันยากว่าซั่นว่า ผมพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับนะเบิ่งอีกแปลงหนึ่งนะครับเนาะเบิ่งอีกแปลงนี้ แปลงนี้ก็พอมีเข่าอยู่ครับ ปลาปลายนะครับ พอสิรุ่นได้บ่ครับกับรถเกี่ยวสนอก เบิ่งมันเหลืองคือจังเข่าหลายเลยครับแต่ว่าลงไปไกลๆมันบ่ใครมีเข่าเลยครับ มันเบิ่งไก่ซื้อนะครับมันเหลืองใบเข่านะครับยามนี้ แปลงปูนคือกันนะครับผมนี่ เบิ่งแปลงข้างๆพี่น้อง มันเบิ่งคือจังเหลืองนะครับนี่เห็นบ่เบิ่งจังสีมองไกลๆนี่ผมคือกัน เหลืองๆนะครับ เบิ่งคือจังมัน มันเหลืองหลายนะครับแต่ว่าพอผมพายเบิ่งไกลๆแล้ว มันบ่ใครมีเข่าปานใดนะครับก็มีแต่หญ้านะครับ นี่ครับเขา ต้นยังกรองแรงอยู่เลยครับนี่หน้าครับโอ้ยว่า ลำบากแฮงเนาะจะเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้อง ว่าอยากจะสอบถามพี่น้องผู้พื้นที่เฮ็ดนาเป็น อาชีพหลักหรือว่าเฮ็ดนาเป็นอาชีพประจำนะครับว่าวิเคราะห์เบิ่ง ให้ผมนะครับว่าคันเอารถเกี่ยวมาลงนี่มัน สิพอได้ค่าน้ำมันรถค่า รถเกี่ยวอยู่บ่ครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับผม ผู้ใดรู้ก็เพราะ ผู้ใดรู้นะครับว่า จังใดบ่จังใดก็ให้คำตอบผมเลยเด้อครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับ นี่แหละครับฝากไว้กับหน้าโคกนะครับวัยรุ่นหัดทำหน้านะครับ อุกอังอยู่ครับพี่น้องจักสิเฮ็ดจังใด ขอคำตอบเลยเด้อครับผมสวัสดีครับ